ดีพี่น้องมื้อนี้เราก็สิมาตำมะฮุงกินพี่น้อง ตำมะฮุงสู่อีแม่กิน มะฮุงกับมะฮุงใหม่ๆพี่น้องเลย สิกินกับปลานิลพี่น้องเลย เครื่องตำเฮากันนี่พี่น้องมะกอกย่านมะกอกใส่มะกอกแซ่บพี่น้องเลย เล่นเตะๆสิลง เล่นมะนาว ทูผู้แล้วก็ขาดบ่ได้นี่พี่น้อง นี่พี่น้องกระปูดองกระปูนาพี่น้องเลย อันตำใส่กับบังหุงคักพี่น้องเลย มาถึงแหละ แต่ปลาแดกพี่น้องเลย มาถึงแหละน้ำปูกับหัวสิ กระเทียมพี่น้อง ลงมือตำเลยเลยพี่น้องพี่น้องบัดนี้ มาเบิ่งสีมือเตะเตะสิแซ่บบ่ นี่ขกเอาขกง่ายแล้วพี่น้อง มาขั้นตอนนี้เราก็จะเพชรลงไปพี่น้องใส่ลงไป ตามมาเลย ใส่พริกแห้งพี่น้องเลย พริกแห้งก็แซ่บ พริกดิบบ่มีใส่พริกแห้งก็ได้พี่น้อง ตำตำตำแหลก เพื่อเฮาก็แหลกเลยพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิใส่แป้งนัวผงนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย พี่น้องใส่ลงไป ตามอีกพี่น้อง บัดนี้เฮาก็ซอยหมักอันนั้นลงไปพี่น้องมะกอกพี่น้อง สิใส่จักสองหมากพี่น้องเลยใส่มะกอกแซ่บน้ำนี่ ตำหุงใส่มะกอกครับพี่น้องเลย ใส่ลงไป ใส่มะกอกลงไป ลงไป ใส่จักสองหมากพี่น้องเลยแซ่บใส่มะกอก มะกอกลงไป ตามด้วยมะเกลือพี่น้องเลย ใส่มะเกลือลงไป กินสมๆ ใส่สองหน่วย ตามด้วยมะนาวพี่น้อง ใส่จักสองเพียงพี่น้องเลยสมๆแซ่บตำหง สมเผ็ด หวานนัว ใส่เลยทั้งกาบเลยพี่น้องเลย มันก็ยวกยวก ตำพี่น้องเลย ปลา ปลาใส่กับปูดองพี่น้องเลย หักปันยัง ขาดบ่ได้คือปลาแดกพี่น้อง พี่น้อง ปลาแดก ใส่ลงไป จากสองบวงพี่น้อง สองบวงครึ่งมันจังนัว บัดนี้ก็สิใส่หมูหุงพี่น้อง ใส่หมูลงไป หยวกเลยพี่น้องเลย
ใส่กระปูดอง
ใส่กระปูดองลงไปพี่น้อง ให้แม่เพิ่นตักให้เตเต้กระทายพี่น้องเลย
แม่ดองเมียหลายวันล่ะ
อืม ปูนาพี่น้องเลยมาดอง กระปูดองป้าตกขักเป็นยังบัดนี้ หยวกเลยบัดนี้ ปลาตกขักเป็นยัง กินกับตำหุ่งก็คืออันปิ้งปลานิลพี่น้อง เที่ยงเลยพี่น้องเลย ปลานิล กินกับตำหุ่งเขาก็คัก
ไปดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องมากินข้าวกันพี่น้อง
ตำบักหุ่งตอนเที่ยง
กินกับคนสวย คนสวยกินยัง คนสวยกินยัง
กินปะ
กินปลาบ่เออ
ปะเอา
ดังดีดังดี กินตำหุ่งพี่น้องมานะกินน้ำกันพี่น้อง ตำหุ่งกับ ปูดอง
อืม อยากถามว่ามันไม่หรอก อืม
กระปูพี่น้องปูดองดองเอง
เขาจะให้แม่เตี้ยป้อน
เออว่าจะให้แม่เป็นป้อนแม่เป็นบอกแม่พูดป้อนป้อน พอจะได้ป้อนดอก คันแม่เป็นป้อนบทแรกพี่น้องแม่แม่ใหญ่เป็น
อืมอยากผักเหรอ อืม
แบบพี่น้อง
หมามันเผา
เที่ยงแล้ว อืม มันเผาพี่น้อง
ผัดกะเพราบอก
อืมเผาเผา
เขาชีเย็นอยู่อันเลย
นะ
พวกกันเด้อ
นะนะ มาเป็นลมผมเป็นยา
คุณขึ้นมา นมขนมเนี่ยเป็นยัง
น้ำเป็นลมผมเป็นยาบอกไอ้เจ๊
เต้ตำแซ่บกว่า เปิดห้านได้แหละเต้
ไอ้เจ๊มาเป็นลมผมเป็นยาบอก
ให้กระเป๋าไว้อยู่ ให้กระเป๋าอยู่ได้
อืม
ให้กระเป๋าอยู่ได้ก่อนเปิดห้าง
อืมเปิดห้านลูก
อืม ทำ พี่น้องกระโปรงพี่น้อง
หาบ้านมาเลย
แม่ เออ
เงินกับผู้รองไง
มันอยากมัน
อื
อืมทำไมครับคืออย่างมัน
ม อืม มันมันจะ
ไม่เรื่องกินข้าว
เรื่อง
อืม
งั้นเอาเรื่องอะไรมางั้นมาสิ
อืม วะ
แรก
อืม
ทำไมทำไม
เอาไปแล้ว
นั่งรถเห็นรถ
นั่นแหละเจ๊นั่งความข่อย
เนื้อบเตดอก นนเหลือกินตำตำเองพี่น้องสลัดเยอะซื้อ
ทำเองแบบกว่า
อืม ตำเอง
แซ่บแล้วก็ใส่ แซ่บแซ่บแซ่บ
พอแล้ว มันจะพิมพ์เนาะ
ไปลงตลาด
เจ้าเคยกินบ่อันนะตำหุงกับผักผักคะ
อืม
ก็ต้องอัน น้องสะใภ้อันของคนของคน กินอันตำหุงกับผักคะ เขาหมักบ่ โอเคบ่ทำอ่ะบ่บ่ เนี่ย กินดิบๆนะ
แซ่บแซ่บแซ่บเก่าว่าเด้แซ่บเนาะ
มาพี่น้อง แซ่บแซ่บ เผาเป็นบ้านคอปลาอันให้แมวพี่น้อง
แพงหลายแพงแมวหลาย
แมวก็บอกมาเลือกเล่นกับแมวกับแมวมันไร
ว่าปลาให้แมวแน่ล่ะป่ะ
อืม
อาหารเล่า ขนม
อ่าครับ
อืมก็ครับ
อืม
เพื่อนมาเตี้ยอย่างนี้มาเตี้ย มาเตี้ยลาละอายแล้วบอกจะออกคอก แม่เพิ่นบอก
เป็น
แม่กับลูกจะคือกันพี่น้องเลย
อะไร อะไร
เราเห็นเห็นอยู่ในคลิปคลิปแต่ละเทื่อพี่น้อง หุ่นเดียวกันพี่น้องเลย
แต่เจ้าละนี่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 
เออนี่ นี่ข่อยได้แบบนี้ หยอกมันหยอก
นี่
ไม่ค่อย
นี่นี่นี่ทำมันจะเอิญสะอ้นเนอะ สะอ้นเอ้ยไม่ได้กินข้าวเอิญแล้วดูเจอเซโน
เออ
เจ้าเอ้ย
เอาดีๆเอาดีๆแม่เอา
เจ้าเอ้ยเอ้ยมามากินข้าวเนี่ย
ทำหุ่งเด้อเหรอ
จะมา ส่งเด้อ
น้องไว้จะสิมายามคอย
ตรงไหนที่มายามคอย
บีบีอยากกินขนมแล้ว
บ่อยากกิน
ไม่อยากกิน <laughs> ไม่อยากกิน
กินข้าวเนาะ
เลย
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นสิเช้ากินขนมเพิ่นว่า
แล้วหยอกกันที่บอกขนมมันมาขึ้นพี่น้องเลยกินข้าว
กินข้าวหลายๆเด้อเด้อ
น่ะมันก็เขาห้องห้องเพลงมันจับว่าอาหาร
คลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
รอลงค่ะ
สบายดีไหมสวัสดี
รอลงค่ะ
สบายดีพี่น้อง
ลาเร็วเพิ่นว่า
สวัสด
เพิ่นยังอยาก
ี